สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมช่างฮาร์ดนะครับ จากร้าน Smile IT Service นะครับ แนะนำตัวกันก่อนนะ ช่างฮาร์ดเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของร้าน Smile IT Service นะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ เป็นทุกๆอย่างนะครับในร้าน Smile IT Service นะครับ เปิดบริการรับซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่อง macbook เปิดมาทั้งหมด สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เจอวิกฤตมาหลายอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากวิกฤตตอนน้ำท่วมปี ห้าสี่ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเจอวิกฤตโควิดนะครับ พอเจอช่วงโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีเปิดบริการขึ้นมาหลาย ๆ อย่างนะครับ อันดับแรกเรามีบริการรับซ่อมเครื่อง macbook นะครับ iPhone iPad เนี่ยรับซ่อมทุกรุ่นทุกปี แล้วก็พวก notebook ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาเมนบอร์ดเสียอ่าอย่างเช่นเมนบอร์ดเนี่ยเครื่องที่ลูกค้ามีอาการเสียส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องโดนน้ำเครื่องเปิดไม่ติดก็ส่งเข้ามาให้ผมช่วยดูให้ได้ ตอนนี้ที่เปิดบริการใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของพวกสมาร์ทโฟนนะครับ พวกมือถือนะครับ Samsung vivo Huawei Xiaomi จอแตกแบตเตอรี่เสื่อมเครื่องเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าหรือโดนน้ำแวะมาให้เราดูแลได้นะครับก็สำหรับท่านที่อยากที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับงานซ่อมพวกเครื่อง macbook เนี่ยสามารถเข้ามาเรียนกับผมได้นะครับ ร้านของเราเนี่ยเปิดคอร์สที่ชื่อว่า Secret Training นะครับ จะ training เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อม macbook ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ซ่อมอาการยอดฮิตเลย พวกเปิดไม่ติด หรือว่าพวกโดนน้ำมาเนี่ยอยู่ในคอร์สนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนอะไหล่ด้วย การลงซอฟต์แวร์ด้วย ลง Windows Boot Camp ยังไง ลงโปรแกรมใน Mac ยังไง รวบรวมมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องการตลาดด้วย นอกจากซ่อมเป็นแล้วก็ต้องหาลูกค้าเป็นด้วยนะครับ บริการเสริมของเรานะครับ เราขายอะไหล่นะครับ ขายอะไหล่ในที่นี้ก็คือเป็นพวก part อะไหล่ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซ่อมแล้วมือหนึ่งมาราคาแพงมากๆ ผมมีนะครับ มีอีก choice หนึ่งก็คือเป็นสินค้ามือสองนะครับ พวกจอแบตเตอรี่ พวกจอ macbook นะครับ หรือว่าเป็นพวกอะไหล่ในส่วนอื่นของเมนบอร์ดเนี่ยที่มีเป็นส่วนของมือสองเนี่ยคือราคามันจะถูกกว่ามือหนึ่งค่อนข้างเยอะ ลองถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วเป็นองค์กรที่เป็นบริษัทที่ต้องการการออกบิลที่เป็นในนามบริษัท หรือว่าต้องการ credit term อยากได้เครดิต สามสิบ วันหรือ หกสิบ วัน สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ ของเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกค้าเป็น business to business ได้ รวมถึงหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของงาน production นะครับ ใครที่ต้องการช่างถ่ายภาพ หรือว่าทำวิดีโอรีวิวสินค้าและบริการ หรือทำวิดีโอ present แนะนำธุรกิจติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เราก็ให้บริการในส่วนของงาน production ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างงานของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจงานพวกวิดีโอ หรือว่างานในส่วนอื่นพวกงาน training เนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างงานให้นะครับ ร้านของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมด สี่ จุดให้บริการนะครับ มีจุดแรกอยู่ที่เมกะบางนา ส่วนที่ สอง ที่ Terminal Asok ส่วนที่ สาม ที่ Union Mall นะครับ ร้านสมายทีมีบริการที่หลากหลาย แล้วก็อยู่ในจุดบริการที่ลูกค้าค่อนข้างจะสะดวกนะครับ มีทั้ง บี ที เอส แล้วก็มีทั้ง เอ็ม อาร์ ที ที่สามารถเดินทางมาที่ร้านได้ แล้วก็รวมกับอีกหนึ่งที่ใหม่นะครับที่สำนักงานเนี่ยเราเปิดเป็นรับงานหน้าร้านด้วยนะครับ ใครที่ติดปัญหาอะไรแล้วต้องการงานด่วนจะเข้ามาเจอผมช่างฮาร์ดก็สามารถเข้ามาได้นะครับ จะดูแลให้อย่างด่วนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แจ้งมาที่หน้าร้านได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมช่างฮาร์ทก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาขาของ Smile ไอ ที นะครับว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีทีมงานเนี่ยเป็นใครบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง Smile ไอ ที Service ด้วยนะครับ สวัสดีครับ